ส่วนการเมืองวันนี้นะคะมีประเด็นที่น่าสนใจค่ะเพราะว่าล่าสุดทางศาลรัฐธรรมนูญนะคะได้ตีกลับตัวร่างรัฐธรรมนูญที่กรธไปแก้ไขก่อนหน้านี้ให้สอดคล้องกับคำถามพ่วงโดยชี้แจงมานะคะบอกว่าที่ส่งร่างกลับมาติดใจในสองประเด็นประเด็นแรกก็คือให้สมาชิกรัฐสภาซึ่งก็คือสสกับสวจำนวนไม่น้อยกว่ากึ่งหนึ่งหรือว่าสามร้อยเจ็ดสิบห้าคนเป็นผู้มีสิทธิ์เสนอขอยกเว้นการเสนอชื่อนายกรัฐมนตรีจากบัญชีรายชื่อของพรรคการเมืองประเด็นที่สองค่ะก็คือกำหนดเวลาและวันเริ่มนับเวลาที่จะใช้กระบวนการเลือกนายกรัฐมนตรีแบบที่ว่านี้ก็คือในระหว่างห้าปีแรกนับตั้งแต่วันที่มีรัฐสภาชุดแรกตามรัฐธรรมนูญค่ะหลังจากที่มีคำวินิจฉัยเผยแพร่ออกไปให้แก้ไขภายในสิบห้าวันก็มีการถกเถียงกันนะคะว่าศาลรัฐธรรมนูญชี้ขาดให้สวมีสิทธิ์เสนอชื่อบุคคลเป็นนายกรัฐมนตรีด้วยตั้งแต่ขั้นตอนแรกเลยหรือเปล่าบางฝ่ายมองว่าศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยแบบสุดซอยก็คือว่าให้น้ำหนักกับผลประชามติของประชาชนที่เห็นชอบกับคำถามพ่วงก็คือต้องการให้สวร่วมกับสสในนามของรัฐสภาเลือกได้แต่ว่าถ้าดูให้ดีนะคะพิจารณาคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญอย่างละเอียดก็จะเห็นว่าศาลไม่ได้เอ่ยถึงบทบาทของสวในการเสนอชื่อบุคคลเป็นนายกรัฐมนตรีแต่ให้สวกับสสในนามของรัฐสภาเป็นผู้เข้าชื่อกันเกินกว่ากึ่งหนึ่งงดเว้นการเลือกนายกจากบัญชีรายชื่อที่พรรคการเมืองเสนอเท่านั้นซึ่งถ้าเดิมเนี่ยก็จะเป็นอำนาจแค่เฉพาะของสสที่ต้องใช้เสียงเกินกึ่งหนึ่งค่ะ
ครับซึ่งเรื่องนี้เองนะครับก็สอดคล้องกับความคิดเห็นนะครับของอดีตกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญคุณคำนูณ สิทธิสมานนะครับเดี๋ยวไปลองไล่เรียงความเห็นของคุณมันคำนูณกันนะครับก็เริ่มจากการเลือกนายกก๊อกแรกนั้นยังคงเหมือนเดิมได้แก่เลือกในที่ประชุมรัฐสภาโดยสสนะครับก็เป็นผู้เสนอชื่อจากบัญชีรายชื่อที่พรรคการเมืองเสนอเอาไว้ถ้าเลือกสำเร็จก็จบแต่ถ้าเลือกไม่ได้นะครับสมาชิกกึ่งหนึ่งของรัฐสภาคือสามร้อยเจ็ดสิบห้าเสียงก็จะเข้าชื่อกันนะครับเพื่อขอยกเว้นการเลือกนายกจากบัญชีรายชื่อคือจะเลือกจากนายกจากคนนอกได้นะครับก็เป็นการเปิดโอกาสให้เลือกนายกจากคนนอกส่วนมุมมองของคุณมีชัย ฤชุพันธุ์นะครับประธานกรธนะครับบอกว่าเมื่อศาลพิจารณามาอย่างไรก็คงต้องปรับแก้ตามนั้นนะครับส่วนตัวเองก็อยากที่จะคุยกับตุลาการศาลรัฐธรรมนูญนอกรอบด้วยแต่ก็ไม่ทราบว่าจะให้คุยหรือเปล่าส่วนขั้นตอนหลังจากนี้นะครับก็คงต้องปรับแก้ไขในสิบห้าวันนะครับเมื่อปรับแก้เสร็จแล้วก็จะส่งให้นายกนะครับนำขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมต่อไปครับ
ค่ะ